ข้างนอกมีอะไรข้างนอกมีอะไรข้างนอกมีอะไร
ข้างนอกมีอะไร
ประตู มีสิ่งใหม่ๆที่เรา
ไม่ใช่ ไม่โอ๊ยกูจะมาตาย
ไรนี้แล้ว
พี่เป้เตะขาเตียง พี่เป้เตะขาเตียง พี่เป้เตะขาเตียง
แมว แมว เปิดเมียว
เลมอน
เลมอนใช่ครับเลมอน อีโง่ เดี๋ยวเฮ้ยไข่มุกตอบว่าอีโง่ ชื่อหนังเหรอวะ มันผสมกันมาได้ไงวะ
บันได บันได
รายการคุณมันบรรลัยหมดแล้ว
เอ้ยอยากเล่นน่ะ
เล่นมีแค่ตาเดียวเองคุณไข่ คุณไข่ต้องเป็นคนที่ คุณไข่ต้องเป็นคนที่เป็นคนไปแหละ
ได้
คุณไข่ต้องอยู่ฝั่งนี้เมื่อกี้คุณไข่ เมื่อกี้เห็นเนี่ยน้ำใสน้ำใสมันเป็นแข่งเด็กกรุงเทพนะอันเนี้ยเวลาน้ำเขาอย่างเงี้ยทำอะไร
วิทน้ำ
ไม่ใช่เขตในกรุงเทพเนี่ยเวลาน้ำเป็นอย่างเงี้ยคืออะไรอ่ะ
ตัก
คือเอาน้ำทำอย่างเงี้ยแล้วจะเป็นยังไงต่อ
ลาดลาดพร้าว
เออ ไม่ใช่ลาดพร้าว
ลาดลี
เขต
ลาด
ลาดกระบัง
ลาดกระบัง
ไม่แต่และร้านที่สองคืออะไรนะคุณ
หนองจอก
เออหนองจอกไปยังไงนะ
มีแผลแล้วเป็นอะไร
นี่แบบเป็นนี่แบบเป็นไงหนูแบบเป็นสะเก็ด
ไม่เราต้องให้คนที่ใบ้อยู่ฝั่งนี้สิคนที่ทำท่าน่ะ
เออก็ถูกแล้วนี่หว่า
อันนี้หมวดอะไรเนี่ยโอ้
หมดเขตในกรุงเทพอันนี้คืออะไร
สี่
เออมีอะไร
สี่พยางค์
สี่พยางค์
สี่แผ่นดิน
สี่ไปคำหลังมีสองพยางค์
พระรามสี่
มีสองพยางค์ตึ๊ดสี่
หลักสี่ จริงเหรอ
โกงมาก
ไม่ง่ายจังวะ
โกบาป
ไม่นาคไม่นาค
ไม่นาค
พระโขนง
พี่เล่นเก่งกว่า
แผ่นสีขาวๆที่อยู่บนหัว
รังแค
แต่ไม่ใช่ทางเป็นไร
บางแค ไม่คิดได้ไงวะ
โอ้โอ้สลังเฮโย
บางรัก เฮ้ยทำไมอ่ะ
เอิมที่ตลาดนัดตอนกลางคืน
จตุจักร
เอ้ย
โอ้นี่ลาด
ลาด
อะไร
ลาดกระบัง
ลาดพร้าวอาชีพไหมอาชีพไหม
อาชีพง่ายอ่ะเดี๋ยวลอง
อะไรอ่ะ
ข้าม เกือบบินแล้วไม่ต้องไร
ทำไมอ่ะ
ที่พี่พูดไปเมื่อกี้คือบินแล้วนะโดนแบบ
เราเอาใหม่ไหมเราเอาใหม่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 
เมื่อกี้คืออะไรหรอขอดูหน่อยขอดูหน่อยมันคืออะไรคืออะไรอ่ะ
คุณหลอมรู้จักอันนี้เหรอ
รู้จัก
ที่มี250คน
แต่เกี่ยวเขาแบบหันไปเห็นแบบ ได้แต่คำแห้ง
ทำไมต้องกลัวบินด้วยอ่ะ
โอ้โห
มันไม่รู้จะใบยังไง
ถ้าใบไปแรงๆก็ไม่รอดตังค์ไม่ถึง150เล่น BNK ไม่ได้
มีหมวด BNK ด้วยเหรอ
มือ แต่ว่าต้อง150 บาทไม่มีตังค์
เอา
<laughs> อาหารไหมอาหารยากนะพี่
เอาดิเอาดิ
อ่ะ
เอออันนี้คือ
ส่วนประกอบอะ
เออ
ส่วนประกอบที่มัน
ที่เดคูล่ากลัว
<laughs> ยูรากลัว
หัวหอมกระเทียม
กลัว
กระเทียม
หัวหอม
ใช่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 โอ้โหยากเลย เจ็บคอกินเลยดี
ยาแก้ไอ
ทำอาหาร
อาหาร
เอายาแก้ไขทำอาหาร
ส่วนประกอบ
ส่วนประกอบของอาหาร
เวลาจะต้มบะหมี่สำเร็จรูปใช่ไหม
หม้อ
โอ้ ส่วนประกอบอาหารเข้าใจปะอะ
น้ำร้อนน้ำร้อน
เกือบร้อนอ่ะ
เกือบร้อน
น้ำอุ่น
เออ
เออ
งั้นดูเขาตอบมะนาวกันเจ็บคอกันเลยมะนาว เขต
โอ้แฟนพี่ออฟ
ใครรู้ยังว่าพี่ออฟเป็นแฟน
ออฟไหนอะ
ออฟเราออฟกระกล้องเราอะ
ป้อม
ป้อมอะไร
ป้อมยาม
เขียนป้อมยา
เขตในกรุงเทพ
ป้อมพาย
ป้อมเฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้ว
ป้อมปราบศัตรูพ่าย
เอ้ยเฮ้ย
หุยพี่ยังไม่รู้จักเลยอะไอ้เขตเนี้ย
เคยได้ยินเคยได้ยิน
ใช่ใช่ ใช่ใช่สิใช่
เคยได้ยินป้อมปราบศัตรู
เขตที่มันเป็นแบบต้นไม้เยอะๆอะเรียกว่าอะไร
เขตโพงพาง
มันมีด้วยเหรอวะ
ข้าม น้ำเยอะๆอะแล้วเป็นสายยาวๆเขาเรียกอะไร
ทาน บึง
ทำไมเอาสับยากเลยเนี่ยอะ
แม่น้ำ
เป็นยาวๆแบบมันเป็นดำๆยาวๆดำๆอ่ะ
งูดาว นางกดนั่ง
ยาวๆดำๆด้วยเหรอ
น้ำสีดำๆน้ำเหม็นๆอ่ะ
คลอง
<laughs> ของอะไร
คลองเตย คลองทรีคลองสามวา
เออ
วิ
โอ้โห
วันเพ็ญเดือน 12น้ำก็นอง
เดือน 12 น้ำก็นองเต็ม
ตลิ่งชัน
อันเนี้ยอันนี้คืออะไร
คอ
เออ
แล้วก็
แล้วก็ผมหนูอะไรผมหนูทำไมผมหนู
คอหอย
ผมหนูทำไมผมหนู
แห้งคอแห้ง
ต้องใส่เล่นตัวเองอะผมนุ่มทำไม
ผมไม่ ใช่คอย
ผ่านดีกว่าเนี้ยยากอะ
อุ้ยเขตไอเนี่ยเวลาคนจะข้าม
สะพานโค้ง
ไอสะพานที่มันแบบหนูทำไมหนูทำไมตัวหนูทำไมตัวอะไร
สะพานพุทธ สะพานสูง
ใช่ละเออถูก
ถูก
อ๋อมีเขตนี้เหรอ
เอ้า โรงเรียนหนูอยู่เขตนี้พี่โรงเรียนเก่า
นี่ต้องถ่ายแถวบ้านที่ไหน
ข้างนอกมีอะไรข้างนอกมีอะไรข้างนอกมีอะไร
ข้างนอกมีอะไร
ประตู มีสิ่งใหม่ๆที่เราต้องเรียนรู้
ไม่ใช่ ไม่โอ๊ยกูจะมาตาย
ไรนี้แล้ว
พี่เป้ใจขาเตียงอ่ะ พี่เป้ใจขาเตียง พี่เป้ใจขาเตียง ก็คือไม่มีใครลุกขึ้นไปช่วยเลยนะ
Oh my god
เจ็บเปล่า
เจ็บ โหยยังไงสังสอนที่ทำใหญ่ขนาดนี้
ทำไมคือเขตบางคอแหลมอะทำไมผมหนูแหลมเหรอ
ผมมา
บ้า
คิดได้ไงว่าผม
ข้างนอกมีอะไรข้างนอกมีนา
อ๋อ
คุณไข่
นี่กำลังจะใบ้คำว่าแหลมเลยแล้วก็ผมหนูอะไรก็ผมแหลมเหรอวะแบบอะไรวะ
ผมแห้ง
ผมอะไรวะ
เก่งคอแห้ง
ผมแห้ง
อันนี้ตลกจริง แต่เหนื่อยอะกดอะไรไปก็ไม่รู้อะ
อ้าว
ที่หนูกดอะไรไปก็ไม่รู้อะ
มา
เออ
BTS เอ้ยไม่ใช่ BTS Airport Link สุดสาย
ดอนเมือง
แอร์พอร์ตลิงก์ไปดอนเมืองเหรอวะ
ตอนนึกไม่มีรถไฟฟ้า ไม่มี
สุวรรณภูมิ
อันนั้นสุวรรณภูมิสายสุวรรณภูมิอะแล้วยิ่งยาวสุดของสุดสายคืออะไร
น่า รู้ไหมน่ะเคยขึ้นไหมน่ะฮะ
ไม่
เออเห็นไหม
โอ้ยเขาคือคนหนู
ไม่เคยขึ้นแอร์พอร์ต
BTS ใกล้ๆอ่ะอนุสาวรีย์
สยามราชเทวีแล้วก็
อ้าวไม่เคยไปแน่เลย
ตาย
ชิดลม
พญาไท
โอ้ยนี่
โอ้ย นี่คือ 48
แบงคอก 48
เขียนอะไร
บางกอก
เขต
น้อยบางกะปิ
เทเตอร์เราอยู่ที่ไหนเออ
ไอเนี้ยพัทยาหาดที่ดังๆอ่ะใช่ป่ะหนูไปถูกป่ะวะ
หาดที่มีผีเสื้อสมุทรเอ๊ะใช่ปะวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มึง
เออไม่ใช่เหรอ
เวลาไฟดับจะต้องจุดอะไร
เทียน
เออ
มีสามพยางค์เทียนไปแล้วผมหนูทำไมคำแรก ผมหนูบางอะไร
บางคอเทียน
บาง
คออะไรอะเอาคอมาจากไหนฮะ
เวลาคนสมัยก่อน
ภาษาไทยอะภาษาไทยอะเออแบงคอก
บางขุนเทียน
โฟ
48อะไรนี่คือ
นี่
บางกอก
บางกอกอะไรบิ๊กนมหนูนม
น้อยใหญ่ บางกอกใหญ่
เมื่อกี้เธอตอบเล็กกันเลย